ดีครับ วันนี้จะมารีวิวสี 72 สีนะครับ
เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ
Master Art ดูขนาดของ
Master Art กี่สีครับ
60 ไม่ใช่ 72 นี่ผมยังระบายไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะมาเล็งเงาสีให้ดูสอนเล็งเงาสี นี่ แกะมามีสองหนึ่งชุดนะเป็นหนึ่งถาด และผมเลยเงาสีมันเข้ม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือวาดรากต้นไม้ ก็คือวาดกิ่งไม้ แล้วก็กล่องนี้ก็จะแถมของเรามาจะไม่เหมือนรุ่นเก่า ที่จริงผมมีรุ่น Master Series กล่องดำแต่ มันรุ่นแต่ผมมีแบบสองหัวนะ แต่ผมมีสีเยอะละ แต่ตัวนี้ ผมอะซื้อเยอะมากเลย ผมมาเป็นคนชอบที่ระบายสีมาก นะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ทุกคนว่าสวยไหม สวย แต่วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย